สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราก็ มีเกมให้น้องๆได้เล่นกันนะครับ อ่าเพราะว่า อ่านี่ของเจ้าแกะนะครับ ซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็กำลังจะติดตั้ง ไฟสลับสีแบบรีโมทนะครับให้เจ้าแกะแล้วก็ ฝาไฟท้ายแบบใสนะครับอ่าเจ้าแกะสั่งมานะครับ และวันนี้มีเกมให้เล่นนะครับเนื่องจากว่าผมได้สปอนเซอร์นะครับมาจาก บริษัท ไฟรีแบบสีนะครับได้มาห้าชุดนะฮะ แล้วก็แจกน้องๆไปแล้วนะครับหนึ่งชุดเมื่อกี้ เหลือสามชุดผมจะใส่ให้เจ้าแกะชุดหนึ่งนะครับอ๋อเหลือสี่ชุดนะครับ ได้มาห้าชุด ได้มาห้าชุดให้น้องๆไปแล้วหนึ่งเมื่อกี้หนึ่งชุดเหลือสี่ชุด จะใส่ให้เจ้าแกะหนึ่งชุดก็เหลือสามชุดนะครับโอ้พูดไม่ถูกสักทีเหลือสามชุด อ่าผมจะเอามาเล่นเกมนะครับ อ่าน้องๆดูนะครับ อ่าดูนะครับ ไอ้เลขที่อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเสียงดัง อ่า อ่าน้องๆมาดูกันนะครับ ตัวเลขที่ผมบังอยู่นี้นะครับเป็นเลขอะไรนะครับ อ่า เป็นเลขศูนย์ เลขเก้าหรือเลขแปดนะครับนี่เลขอะไรกันแน่นะครับ อ่าพรุ่งนี้ผมจะเฉลยนะครับ อ่ามีสามรางวัลนะครับนี่มีสามรางวัลนะฮะนี่ เป็นไฟรีแบบรีโมทสลับสีนะครับนี่ ใช่ไหมน้องภูมิ อ่านี่น้องภูมินะครับมีน้องภูมินะครับ อ่าสามรางวัลนะครับผมจะลงลง ลงสามแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube อ่าแล้วก็เพจแล้วก็ TikTok นะฮะ สามแพลตฟอร์มนะครับให้น้องๆเข้าไปตอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์ YouTube ใต้คอมเมนต์เพจและก็ใต้คอมเมนต์ TikTok นะครับให้ไปตอบเอาเองเลยนะครับคนที่ตอบถูกคนแรก นะครับไม่มีการจับฉลากนะครับเอาไปเลยนะครับหนึ่งรางวัลนะครับ ผมจะเลือกนะครับ YouTube หนึ่งรางวัลเพจหนึ่งรางวัลแล้วก็ TikTok หนึ่งรางวัลนะครับให้น้องๆดูนะครับว่า ไอ้ข้างล่างเนี่ยนะครับมันเป็นเลขอะไรนะครับให้เห็นแต่ข้างบนนะครับอ่ะ มันเป็นเลขศูนย์เลขเก้าหรือเลขแปดนะครับให้น้องๆตอบมาเลยนะครับ หนึ่งคนตอบได้หนึ่งคำถามนะครับอาจจะเป็นเลขศูนย์ เลขเก้าหรือเลขแปดนะครับมา น้องๆเข้าไปตอบเลยนะครับในเฟซเอ้ยใน YouTube แล้วก็เพจนะครับแล้วก็ TikTok นะฮะในช่อง ท.เรซซิ่งช็อปนะครับ อ่ะขอให้น้องๆโชคดีนะครับผมจัดส่งให้เลยสามรางวัลนะครับ อ่ะ จะเปลี่ยนให้เจ้าแกะอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ